สวัสดีครับน้องทิพย์ เสียงเพลงดังมากพี่ปวดหัวนะครับนะ อะไรนะครับ เอาไม่เจ็บได้ไงเขาถอดอ่ะ โอ้ยดอดถอดเคยเจ็บที่ไหนล่ะฮะถอดแล้วมันเจ็บไหมล่ะ นะคิดว่าถอดแล้วเจ็บไหม เวลาเราถอดอะไรก็ฮะดูอย่างนี้ฮะนะฮะอันไหนที่เราทำมันจะเจ็บนะฮะอันไหนที่ถอดมันไม่เจ็บไปแล้วครับนะครับนะฮะมันจะไปเจ็บได้ไงถอดครับนะฮะ
เป็นอย่างไร
เอานะฮะใส่มาครบ1 เดือนแล้วนะฮะ
รักของเธอกับฉัน
พี่แจ๊คคงไม่ต้องพูดอะไรมากถอดให้เราดูเลยนะครับนะฮะตามเรามาครับ
เวลา
จะได้ยินเสียงพูดไหมเนี่ย
คอยสั่งสอนให้เราเข้าใจ
ไม่ได้ยินหรอก หุบปากครับหุบปากครับนะฮะ
มันตัดสิน ให้ต้องลา ฉันคงไม่โทษ
อ้าปากครับนะฮะ
ที่เธอไป
หันหน้าทางนี้ครับนะ
เพราะรักกับใจ
หุบปากลงนิดนึงครับสูงไปนะฮะ
ตลอดมา
ขอไฟหน่อยครับ
หมดเวลาแล้ว เธอคง ต้องไป
เจ็บไหมล่ะ
แต่สิ่งที่เหลือ
เจ็บไหม ยังจะเจ็บอีกเหรอ
ในใจ
โอ้พี่ไม่เข้าใจเรา
ยังอยู่
ครับ
คือความคิดถึง เธอ
ครับนะของเรากลับไปประคบน้ำอุ่นให้พี่ด้วย ได้ยินไหมฮะนะประคบน้ำอุ่นร้อนๆให้พี่ด้วยแล้วก็ที่สำคัญคือมัน เป็นไตอยู่นิดเดียวเองนะฮะเป็นแล้วยิ้มสวยนะครับนะฮะเวลาเราถอดเอาทางโน้นก่อนนะครับนะฮะ โอเคนะฮะ พี่ให้ดูกระจกครับนะ จับกระจกครับนะฮะแล้วยิ้มครับนะฮะนะฮะเป็นเหมือนฝั่งโน้นเลยนะครับนะฮะ ตอนนี้เขามีการติดเครื่องเสียงที่ข้างๆครับแล้วไม่เหนื่อยมาก นะครับนะฮะบรรยากาศไม่เหมือนเดิมนะครับนะเข้าใจนะฮะครับเข้าใจครับนะฮะขอบคุณมากครับนะฮะฟรีครับไม่